ป่วยเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบสองเส้นค่ะ อาการป่วยเริ่มแรกนะคะคือมีอาการปวด ปวดปวดด้านหัวใจด้านซ้ายอะค่ะแล้วก็หายใจไม่ได้แล้วก็ มันเริ่มเป็นหนักขึ้นหนักขึ้นจนเอ๊ะคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นอาการของโรคหัวใจก็เลยไปพบหมอที่โรงพยาบาลผลการตรวจอะค่ะพอหมอทำตรวจคลื่นหัวใจออกมาปุ๊บหมอก็บอกว่าเป็นเส้นเลือดหัวใจตีบสองเส้น เนื่องจากไขมันไขมันเกาะในเส้นเลือดสูงมากและทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่ได้ตอนนั้นวินาทีนั้นคือเหมือนเราคิดว่าเราขอนอนทำสมาธิแล้วเราคงตายไปในในในสมาธิดีกว่า ดิฉันใช้เซนิตินเนี่ยดิฉันถึงมั่นใจแล้วเชื่อใจว่า มันดีจริงๆตอนแรกเนี่ยเราไม่ได้ให้ความสำคัญกับบริษัทเพราะว่าเราไม่ป่วยเราก็ไม่จำเป็นต้องทานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่พอวันที่มันวิกฤตซึ่งโอกาสที่เราจะได้ชีวิตกลับมาเนี่ยมันน้อยมากแล้วใครที่ป่วย ให้มาทานเถอะค่ะชีวิตและสุขภาพดีอายุยืนยาวเราจะได้อยู่กับลูกหลานไปนานๆเพราะวันข้างหน้าเนี่ยโรคภัยมันเยอะมากเป็นน้อยแต่งให้ทันรักษาให้ทันชีวิตก็อยู่ได้เป็นร้อยปีค่ะ